หมูอะไรครับ
จับกล้องให้หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหม
มันเตี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมัน
ดูสิเพนกวินเขาลอยน้ำได้อ่ะ
เพนกวินเพน
พี่ธีคือหมูอะไรครับบอกก่อนหมูอะไรครับ
มันมีก็มี
อ่ะโอเค
จีวา
จะเป็นหมูไหมลูก
จะบาดเปิดปาก
หนูพูดว่าหมูก่อน
ที่เขามีขาลงแล้ว
นี่แต่ว่า
3จากธรรมชาติเจอแล้วหรือยังคะไหนช่วยหาหน่อยแล้วช่วยหาหน่อยแล้วอยู่ตรงไหนเอ่ย
มามี
พวกเราที่จะต้องบอกว่ามีโอเมก้า 3 มากกว่ามีโอ